มองพาผู้สาวมาให้อาหารปลาใช่ไหมตะกี้เนาะ
เหรอเธอเธอมีผู้สาวด้วยเหรอ
อืม เพียบ
จริงอ่ะ
เอิ้นหม่องเชือด
ดิ
เอามาเชือดที่นี่ก่อนเอา
เขาเชื่อเธอหรือว่าเธอเชื่อเขา
เอามาแบบทำบุญ
เป็นไงบ้าง เออวันนี้เราอยู่ที่วัดนางสาวนะคะ ค่ะวันนี้เราอยู่ที่วัดนางสาวค่ะ ตาแก้มหอมมั้งแต่ตอนน้อยๆค่ะอุ้ยแก้มหอมดูนกกระยางตัวนั้นลูกหนุนหนุนหนุน นกกระยางขายาว อยู่วัดนางสาวด้วยจ้าตอนนี้ นี่นี่นี่มาให้อาหารปลานะคะ ตะกี้เคยมาอยู่ค่ะแต่ตอนนั้นมาอยู่ตอนอยู่กรุงเทพนะคะอยู่สมุทรสาครมาเรื่อยอยู่ค่ะ ลมเย็นเย็น อย่าอย่าพยายามให้มันที่เดียวลูกถ้าสมมติว่าแก้มหอมให้มันอยู่ที่เดิมๆมาลูกขยับมาทางนี้บ้างลูกเพราะว่า มันจะ ดีดน้ำใส่ <laughs> ป้อนมันสิ ป้อนมันหน่อย มันจะ ทำน้ำกระเด็นโดนเธอนะบอกไว้ก่อนเลยนะ ที่นี่วัดนางสาวด้วยค่ะผู้ใดว่างๆเนาะ มานั่งลม มานั่งกินลมชมวิว เออเหอะกัดมือซะด้วยเหรอ ไหนแก้มหอมแม่ดูสิ อืม ลื่นมากเหรอลูก
ขี้เกียจอะไม่เอาละ
หอมแม่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ดีดน้ำใส่ปลาแน่นอนเลยเว้ย อย่าอย่าอย่าเดี๋ยว
ขนมไปเยอะๆใช่ไหมปลามันก็จะเข้ามาแล้วมันก็จะตีกัน
อย่าเดี๋ยวปลาเปียกลูกเหม็นคาว
เกือบตายแล้วมั้งว่า
เอ้ยมาป๊ามา
เอออยู่ไหน
อันนี้ไงอยู่ตรงนี้ไง
ไหนไหม
อ่าฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาไหนดีอะขนมปังดีกว่าเนาะ
อืม ทิ้งขยะลูกทิ้งขยะ
ดีนะแก้มหอมออกมาก่อน ดีนะ
แต่จะบอกว่าเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยโหชอบขโมยกินขนมปังเผือก
เอาตัวนี้นะ
จุ่มลงน้ำสิ
แม่ดูแล้วมันจะน่าจะแย่งกันนะลูกนะเดี๋ยวแม่จะเอา
ไม่แย่งหรอก
น่ะน่ะ
ก็ไม่จะตกน้ำไปทำยังไง
เดี๋ยว โยนโยนอย่างนี้โยนอย่างนี้ แต่ก่อนตอนเด็กน้อยแก้มหอมกับบ้างใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าต้องระวังดีๆเด้อ ปลาที่มันอยู่นี่ปลาอะไรปลาแรดเหรอ
ปลาแรดปลาดุก
วัดนางสาวนะคะสมุทรสาคร
อืม
ตอนนี้ หนุ่มสาวต่างประเทศมาเที่ยวตลอดนะ
อืม เรียกว่า
พม่าค่ะ
สมัยเป็น <coughs> สมัยเป็นวัยรุ่น
แต่หนูถามจริงนะว่าตัวเผือกเนี่ยไม่ได้กินข้าวบ้างไหม
นี่กิน
ไม่ทานคนอื่น
สมัยเป็นวัยรุ่นนี่นะครับเฮียนสมัยเรียนหนังสืออยู่ กรุงเทพนะครับเนาะที่นี่คือเป็นการ มองภาพผู้สาวมาให้อาหารปลาสมัยตะกี้เนาะ
เหรอเธอเธอมีผู้สาวด้วยเหรอ
อืม เพียบ
จริงอ่ะ
เอื้อนหมองเสือด
เอ๊ะ
เอามาเชือดที่นี่ก่อนเอา
เขาเชื่อเธอหรือว่าเธอเชื่อเขา
เอามาแบบทำบุญเข้าวัดทำบุญเหมือนคนดี ตกเย็นเข้าวัด รีสอร์ทโรงแรมก็ว่ามันไป ของเชือด สมัยสมัยวัยรุ่น
อ่าตามสบายเต็มที่ เต็มที่นะคะไป
สมัยขับ ขับ วี อาร์ สมัยขับแบตแต่ก่อนนะ
นี่รถจุดดิ เห็ดอีกกัน เอามีรถจุดดิ มีมอเตอร์ไซค์จุดดิเอาขนมปังเหลืองๆนี่
มี มาใส่
แต่ก่อนหนูกินกินเลยนะแม่จ๋าบอกว่าไม่ให้กินแต่แม่จ๋าหันหลังไปหนูก็กินอยู่ดี
แก้มหอมแอบกิน
อืม
ทำไมกินอ่ะลูกกินเพื่ออะไรลูก
อร่อย
ครอบครัวโตสูงนะดูแก้มหอมสูงมากเลยตอนนี้
ไปให้ข้างนอกบ้าง หมดแล้วยัง
อิ่มแล้วแม่
งานโยนไปสิ โยนไปสิ
ระวังนะ
ก็จะมีตัวเล็กใช่ไหมก็จะโดนตัวใหญ่กลืนเข้าไป
อืม
แล้วก็ตาย
พอไหมลูก พอนะ
เจ๊หมดเลย
เป็นปลาอะไรอะปลาปลาปลาบึกเหรอ
ปลาสวาย
ปลาสวาย
อร่อยนะ
ไม่อร่อยมัน ไม่มีใครกินลูกมันเลยเยอะ
นะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะฝากกด
นั่นคืออะไรอ่ะ
ไลค์ กดแชร์กด subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยอุ้ยอันนั้นเหรอต้นมะพร้าวเหรอ
ที่อยู่ของไอ้
จระเข้เหรอ
จระเข้ทำจระเข้ลอยน้ำ
เหรอเขาจะเอาไปทำอะไรนะมันลอยมาอย่าง
มันก็ดินมันสไลด์มันพังมาก็ทิ้งมันก็ลอยสู่แม่น้ำ ต้นปาล์ม ต้นลูกชิด ลูกจาก ต้นจากอะไรประมาณนี้
กินซุปในตัวตรงนี้
เออ เรียกว่า ลึก ไปสวัสดี